สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้อยากเป็นช่างกลับมาอีกแล้วครับพอดีตรงนี้ผมอยากได้เป็นชั้นวางของสักสามชั้น แต่ว่าถ้าจะเอาชั้นธรรมดามาวางมันก็ไม่ใช่อยากเป็นช่างใช่ไหมครับ มาวันนี้ผมจะมาทำชั้นวาง แบบ สุดแนวแล้วกันเดี๋ยวมาดูกันการออกแบบเขียนแบบไปเขียนแบบในในสมุดโน้ตก่อนไป สามชั้นแบบนี้ นี่ ที่อเมริกามันจะเป็นเอ่อข้างหลังอพาร์ตเมนต์หลังตึกมันจะเป็นบันไดหนีไฟประมาณนี้ประมาณนี้นะ เนี่ยผมก็เลยเอาไอเดียตรงเนี้ย จะเอามาทำเป็น ชั้นวางของอ่ะหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นตรงนี้ครับแล้วเดี๋ยวทำเป็นรูปบันไดแบบนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าทำได้สวยไหมไปครับไป มาเริ่มกันเลยครับก่อนอื่นผมไปหาเหล็กก่อนที่เหลืออยู่แถวๆบ้านนี่แหละข้างบ้านนี่แหละเอามาวัดให้ได้ขนาดที่เราต้องการนะผมจะเอาขนาดอ่า ยาวหกสิบกว้างเนี่ยยี่สิบห้าเซนผมก็มาตัดตัดแล้วก็เริ่มเชื่อมเลยครับนี่ฮะตามที่เห็นเลยนะตัดแล้วก็เชื่อมเชื่อมเชื่อมให้ได้สามชั้นนะครับผมจะทำเป็นสามชั้นพอเชื่อมเสร็จแล้วก็เจียเลยนะครับอันนี้เอาเป็นพื้นก่อนนะครับทำพื้นเจียพื้นให้เรียบร้อยก่อนเนี่ยพอเก็บเสร็จเรียบร้อยอันนี้จะเป็น กันตกนะครับหรือว่า ราวนะครับราวรั้วราวเหล็กนะครับที่ยกขึ้นมานี่ครับก็จะใช้เป็นเหล็กเส้นสองหุนนะครับแล้วก็มาทำการเชื่อมมุมเชื่อมหักมุมแล้วก็เชื่อมเชื่อมเชื่อมให้มันได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ เราก็ไล่เชื่อมไปอย่างเงี้ยครับใจเย็นๆครับทีละชั้นทีละชั้นทีละชั้นไปเรื่อยครับเนี่ยค่อยๆทำไปโอ้โหใช้เวลานานมากครับตอนนี้ครับ ทั้งเชื่อมเนี่ยกว่าจะได้แต่ละอันแต่ละอันมาไล่แต้มหน้าหลังหน้าหลังแค่แต้มเฉยๆนะครับแต้มก็อยู่แล้วนะจริงๆแล้วมันเป็นเหล็ก ตันสองหุ่นนะครับนี่ครับพอเสร็จปั๊บเราก็จะมาทำบันไดกันนะครับผมก็เอามาทาบเอามาวางไว้กับแบบที่ผมเขียนไว้กับปูนนะครับอันนี้สอเขียนไว้ว่าจะเอาความสูงเท่าไหร่นะครับผมก็มาทำบันไดเลยพอเชื่อมเสร็จก็เริ่มเจียอันนี้คือบันไดต่อระหว่างชั้นครับต้องทำให้แน่นหนาหน่อยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นตัวยึดระหว่างชั้นนะครับ อ่าไม่ให้ขยับอ่าแล้วก็มาทำราวบันไดครับนี่ครับทำเหมือนกันสองอันเลยนะครับเรามีสามชั้นเราทำแค่สองอันนะครับนี่ครับ พอเชื่อมเสร็จเราก็เราก็เริ่มเจียเก็บแต่งแบบนี้ครับทั้งสองอันให้เรียบร้อยให้เรียบเนียนครับ เดี๋ยวนี่ครับถึงตอนเอามาประกอบเราก็เอามาลองครับถ้ามันไม่ได้เราก็ไปเคาะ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 หน่อยมันอาจจะเบี้ยวอาจจะเอียงพอได้แล้วนี่ฮะพอได้แล้วเราก็มาทาบใหม่แล้วก็แต้มเลยครับไล่แต้มไล่เชื่อมเลยนะครับนี่ครับผมก็จะไล่เชื่อมเลยทีละชั้นเลยแบบนี้ครับเพราะมันเป็นตัวยึดต้องเชื่อมให้แน่นนะครับ เป็นตัวยึดระหว่างชั้นเลยนะครับชั้นสองชั้นสามเนี่ยให้ยึดให้ติดกันคือเอาบันไดเป็นตัวยึดนะครับนี่ครับ มันก็ไล่เชื่อมไล่แต้มไปแบบนี้ครับเชื่อมให้แน่นให้หนาไปเลยนะครับนี่ครับ ไล่ไล่ไล่ให้หมดเลย ก็มาตั้ง ดูที่เช็คความเรียบร้อยดูด้วยว่ามันจะแข็งแรงทนทานไหมก็เชื่อมไปเช็คไปเชื่อมไปเช็คไปแบบนี้ครับไล่เชื่อมทีละชั้นแบบนี้ครับ นี่ฮะพอเชื่อมเสร็จแล้วเราก็มาเจียครับเจียแต่งเจีย เราจะได้รู้ครับตรงไหนเราเชื่อมไม่ติดอะไรแบบนี้ครับเจียโอ้โหใช้เวลานานมากตอนเจียนะครับ เนี่ยผมก็เจียไปเรื่อยๆแบบนี้ครับดูครับกว่าจะได้แต่ละ ช่องแต่ละช่องแต่ละชั้นใช้เวลาโคตรนานเฉพาะเจียเนี่ยโอ้โหนี่ขนาดตัดเอามาไวๆนะเนี่ยยังนานเลยนะครับพอเจียเสร็จเราก็เริ่มทาสีครับนี่ครับผมก็เริ่มเอาสีน้ำมันเหมือนเดิมครับสีถังเดิมที่ซื้อมาทีแรกใช้ได้หลายงานมากนะครับ อ่าแล้วก็มาแต้มนะครับผมลืมเชื่อมไอ้หูเอาไว้เจาะกับผนังตัวยึดตัวแขวนผนังนะครับก็เอามาแตะเอามาเชื่อมเอามาแปะเอามาเชื่อมแล้วก็เจียให้สนิททั้งสามชั้นนะครับนี่ครับแล้วก็มาวัด ใส่ไม้จริงๆผมจะใส่เหล็กนะครับแต่ไม่มีเหล็กหาเหล็กไม่ได้ก็เลยที่บ้านมีไม้อยู่ก็เลยเอาไม้ทำเป็นพื้นนะครับ อ่าเราก็มาตัดครับนี่ครับ ตัดตามแบบที่เราวัดมาเราก็เอากระดาษทรายเก็บขอบหน่อยนะครับเก็บเสี้ยนเก็บขอบให้มันมนๆหน่อยแล้วก็มาวางครับนี่เห็นไหม แล้วก็เจาะรูเว้ารู เห็นไหมครับแล้วก็เจาะยึดเลยนะครับเอาไอ้ ดอกสกรูยึดเลยครับ ต่อมาผมจะมาทำบันไดลิงผมลืมทำครับบันไดลิง ที่เขาไว้ยกเวลาหนีอ่าเวลาสมมุติว่าเกิดเหตุไฟไหม้อะไรพวกนี้เขาก็จะ เอาลงจากชั้นสองมาห้อยมาชั้นหนึ่งนะครับแต่ถ้าไม่มีเหตุเขาก็จะเอาไว้ชั้นสองกับชั้นสามนะครับเขาจะมีที่ล็อก อ่าของจริงมันเป็นแบบนั้นนะครับผมก็ เอาแบบของจริงมาเลยนะครับก็มาไล่เชื่อมเลยนี่ครับวัดได้ขนาดแล้วก็มาไล่ตัดไล่เชื่อมแบบนี้ครับแล้วก็พอเชื่อมเสร็จแล้วก็เจียเก็บแต่งให้เรียบร้อยเหมือนเดิมครับนี่ครับลองเอามาวางดูนะครับแต่มันไม่ได้ไว้ชั้นนี้นะมันจะไว้ชั้นล่างแต่ผมแค่ลองเอามาเทียบดูเฉย นี่ครับมันจะได้ประมาณนี้เลย นี่พอใช้ได้ปั๊บเราทาสีครับ ทาสีให้เรียบร้อยเลยไล่ทาไม้ผมทาไม้ไปด้วยเลยนะครับไม่อยากให้เป็นสีไม้ครับอยากให้เป็นสีดำครับ New Yorker style นี่พอได้ปั๊บเราก็จะมาเริ่มติดแล้วครับ เอาระดับน้ำวางหน่อยนะครับแล้วก็ mark mark รูพอได้ ตำแหน่งแล้วก็เจาะแล้วก็เอาพุกใส่ครับนี่ครับยิงน็อตเข้าไปก่อนแล้วก็เอาแขวนนะครับเอาแขวนไว้ก่อนนะแล้วก็ นี่ครับค่อยเจาะรูที่สามทีหลังนะครับมันจะง่ายนะครับสำหรับ ถ้าทำแบบนี้นะครับนี่ครับเจาะรูที่สามก็เอาพุกต่อเข้าไปแล้วแขวนนี่ครับ เรียบร้อยแล้วอัดให้แน่นเลย นี่ครับไล่อัดทีละชั้นให้แน่นแบบนี้เลยแน่นปึ๊กครับไม่ขยับเลย แน่นมากครับนี่ครับแล้วก็เราก็มาติดบันไดลิงกันเอ๊ะเอาไว้ตรงไหนดี สรุปแล้วเอาไว้ฝั่งนี้นะครับ นี่ครับเท่กว่า แล้วก็เดี๋ยวผมเอาสาย cable tie รัดซะหน่อยนะครับ เอา cable tie รัดไม่อยากเชื่อมติดนะครับ เอา cable tie รัดของจริงมันก็ถอดได้นะครับ เราก็เลยเอา cable tie รัดแบบนี้ดูครับ นี่เสร็จเรียบร้อยครับ เนียนกริบนี่ครับมีช่องมีรูเหมือนของจริงเลยครับ ดูครับ นี่ครับราวบันไดมีช่องมีรูขึ้นชั้นสองขึ้นชั้นสามได้แบบนี้เลยครับ ดูสวยงามแล้วก็เดี๋ยวเราจะหาของมาวางโชว์ดูนะครับ ว่ามันจะสวยแค่ไหนมาครับ ลองเอาตุ๊กตงตุ๊กตาดอกไม้มาวางนี่ครับ โคตรเนียนเลยครับ จบสวยนะครับ คลิปต่อไปผมจะทำอะไรฝากกดติดตามผมไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าชอบนะครับ กดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ให้ด้วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ